เรารู้ถึงความทุกข์เพราะทุกคนนั้นนะ เกิดมาก็มีทุกข์แล้ว นะ นี่แหละเป็นการฝึกเพื่อให้มันเกิดความเคยชินนั่งไปนั่งมาหูว่ามันปวดแล้วปวดเอาไปเอามาบ่ปวดได้ป่ะเพราะอย่างมันปวดจนชา นะ บาดเวลาสิลุกบ่เนี่ยกว่าสิลุกได้มันบ่ เออ นั่นแหละโอ้ยมาลุกยากจังเนาะมาเนี่ยนั่งไปนั่งนานเป็นชั่วโมงก็นั่งได้ทีนี้แต่บาดสิลุกบ่เนี่ยลุกบ่โยกยาก ใส่ไม้เท้าใส่ผู้คนพยุงขึ้นนั่นแหละ เออนี่แหละคือความเคยชินทำให้เราไม่รู้สึกปวดเลยทีนี้ นั่งนานๆแล้วเรานั่งได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงไม่รู้สึกปวดหลังไม่รู้ปวดสุปวดขา ไม่รู้สึกง่วงนอน นั่งแล้วรู้สึกสบายใจทีนี้ นั่นแหละคือตัวบุญ เออเรานั่งสมาธิได้บุญได้กุศลนะหนึ่ง จิตใจแล้วไม่ได้ไปคิดวอกแวกอะไรทั้งสิ้นแล้วเราก็มีแต่พุทเข้าโธออก อ่าสอง เราไม่ได้แล้วไปบ่นให้กับสามีภรรยาแล้วนั่นแหละ สามเราไม่ได้ฆ่าสิ่งมีชีวิตแล้ว นั่งสมาธิยุงก็ไม่ได้ตบ อ่า สิงสารสัตว์อะไรก็ไม่ได้ฆ่า ได้ศีลได้บุญได้กุศล เออได้สมาธินั่นแหละคือได้บุญได้กุศลได้บุญกุศลมากเขาถึงบอกว่า คน ให้ทาน ยังได้บุญหน่อยกว่าคนที่มีศีล คนที่มีศีล ยังได้บุญหน่อยกว่าคนที่ นั่งสมาธิ อันนี้มันเรื่องจริงเพราะการนั่งสมาธินั้น มันไม่ได้ไปทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นแล้วครูบาอาจารย์ท่านสอนวันนั้น ท่านสอนว่าอะไรรู้ไหม กระสั้น ถ้าอยากได้บุญได้กุศล เฮ็ดหยังบ่เป็นจากอย่าง ก็อย่าไปเฮ็ดให้เขาเดือดร้อน ครูบาอาจารย์เพิ่นบอก อย่าทำให้เขาเดือดร้อนนั่นแหละอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน เฮ็ดหยังบ่ได้นะบ่ต้องเฮ็ดหยังอยู่ซื่อๆนี่แหละ เออ เข้าใจไหมคุณโยม ในความหมายนั้นน่ะเออถ้าคนรู้จักทำเนี่ย เจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมสาธุครับ นี่แหละที่เราพูดถึงเรื่องวันนี้ นะ ที่เราพูดถึงเรื่องวันนี้แหละ ว่าทำไมต้องฝึกการนั่งฝึกสมาธิให้รู้ถึง ความเจ็บปวดตรงนั้นและทำไปบ่อยๆฝึกไปบ่อยๆเจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมย่าตอม ฝึกไปบ่อยๆฝึกไปนานๆทำให้เรารู้ ถึง สมาธิแล้วทำให้เรานั้นมีบุญมีกุศล มาก ก็เหมือนกับที่ว่านั้นเนี่ยที่ว่านั้นถ้าเกิดใครไม่รู้อะไรเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย นะแล้วคนอื่นก็จะไม่ได้เดือดร้อน อย่างที่เราว่านั่นแหละ ทำประโยชน์ให้กับตัวเองไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับตัวคนอื่นไม่ได้อย่าทำความเดือดร้อนให้กับสังคม เนี่ยอยู่ซื่อๆนั่นแหละดีแล้ว เออนั่นแหละคือการนั่งสมาธิ ได้บุญได้กุศลมาก แล้วทีนี้ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าทำอะไรเอ่ย คำว่าบุญเนี่ย อย่างที่เราแต่ก่อนเราเข้าใจคำว่าบุญเนี่ย เรายังไม่เข้าใจลึกซึ้งวันนั้นเราไปฟังธรรมกับครูบาอาจารย์ท่านมีความรู้มากกว่าเรา อันนี้เราเอาคำพูดของครูบาอาจารย์มาพูด บุญคืออะไรรู้ไหม บุญคือความสบายใจ บุญคือความสบายใจ ทำแล้วเนี่ยไม่เป็นทุกข์ ทำแล้วมีความสุข เพราะฉะนั้นการที่เราทำบุญการให้ทาน ยังได้บุญน้อย กว่า การที่เรานั้นมีศีล การที่เรามีศีลปฏิบัติศีลได้ ยังน้อยกว่าคนที่ มี สมาธิการทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย นั่นแหละคุณโยมการภาวนาจิต เพราะอะไรการภาวนาคุณโยมไม่ได้ขับเคลื่อนอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ตบยุงไม่ได้ตีอะไรทั้งสิ้นไม่ได้คิดถึงเรื่องแต่อะไรทั้งสิ้นมีแต่พุทโธ พุทเข้าโธออก ไม่ได้ติเตือนไม่ได้ด่าลูกตีลูกบ่นลูกบ่นสามีภรรยา อ่ะ นั่นแหละบอกไงบ่ได้เฮ็ดหยัง ท่านก็เลยบอกนี่แหละครูบาอาจารย์เราก็เลย จำคำพูดของท่านมาพูดว่า ถ้าทำประโยชน์ให้กับตัวเองไม่ได้อย่าทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นบอกง่ายๆอยู่ซื่อๆ นี่แหละคือ การที่เรานั้นน่ะได้ทำสมาธิแล้วก่อให้เกิดนิสัยนิสัยคืออะไรรู้ไหมนิสัยคือความเคยชิน นั่งสมาธินานๆขารู้สึกชารู้สึกปวด เอาไปมาเฮ็ดดูๆเฮ็ดบ่อยๆเข้า นะ จะไม่รู้สึกปวด จะไม่รู้สึกเจ็บ นั่นแหละคุณโยม นะก็